BEY KUNG นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ้ย จะรีวิวดีไหม จะรีวิวหรือจะเล่นรีวิวครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม GTA จะเอาแบบไหน เอาแบบนี้แหละ ไปเลย อ้าว มันรู้สึกแหลกๆว่ะ อุ้ย เริ่มมีปัญหาแล้ว เรามารีวิวกันเลยนะครับ เกมนี้นะครับ เกมที่สนุกมากครับ เป็นเกมที่มันโกหกผมนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่โกหกผมขอปิดเสียงแป๊บนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่โกหกผมนะครับ มันบอกว่ามัน1 กิกครับ แต่แม่งกูโหลดมาแม่ง2 กิก 2 กิกเฉยครับ นะครับ เราตอนนี้เรารอคนขายยาบ้าอยู่โอ้เราเห็นแก๊งม่วงด้วย เห็นแก๊งม่วงด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้เกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็สอนโหลดไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สอน อ้าว ไปดิ สอนโหลดไปแล้วนะครับ ผมบอกเลย ถ้าคุณอยากโหลดเป็นแอปง่ายๆ คุณไม่ต้องไปแตกฟงแตกไฟล์อะไรนะครับ รู้สึกว่าขับรถไม่เป็นว่ะ ถ้าอย่างนี้รู้สึกขับรถไม่เป็น ผมสอนขับรถง่ายๆครับ ไม่ต้องไปแตกฟงแตกไฟล์อะไร ให้มันยุ่งยากเหมือนในคลิปก่อนๆอ่ะ คุณอยากได้เป็นแอปอ่ะ คุณเอาไปเลย อู้รถคันนี้สวยวะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บ้านเรานะครับ เราจะซิ่งเลยนะครับ โอ้โห แก๊งม่วงเอ้ย แก๊งม่วง บางคนก็เห็นแก๊งม่วงแม่งตกใจ ตกใจมันทำไม ตกใจมันทำไม มันก็ไม่ได้โหดอะไร มันก็เท่ากับเรานั่นแหละ สู้แก๊งเขียวไม่ได้หรอกนะครับ นะ ถ้าใครอยากได้นะครับ กด subscribe channel ผมนะครับ แล้วผมจะสอน แล้วมันจะมีคลิปเปิดแล้วเข้าไปใน channel ผมนะครับ มันจะสอนโหลด จะมีคลิปสอนโหลดอยู่นะครับ สอนโหลดอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> มันอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าโหลดใน 4399 มันจะสอนโหลดสองครั้งนะครับ น่ะขี่เข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ถึงบ้านเราแล้วถึงบ้านเราแล้วนะ นะครับ ถึงบ้านเราแล้วจอดรถก่อน เข้าบ้านนะครับ ก็จะฟังเรื่องนี้สักหน่อยนะครับ อะไรเนี่ย มันกลับมาบ้านเหรอ แม่มันหายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดิ แม่มันเปล่าวะ สงสัยจะเป็นแม่มันนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ
Stop it! What are you doing? Carl,
ลืมบอกไปนะครับ โหลดจากโมโมจินี่ก็ได้นะครับ โหลดจากโมโมจินี่ก็ได้ เนี่ยมันทำอะไรเนี่ย มีคนมาหรือเปล่าวะ โห สงสัยดูหน้าแม่มัน <laughs> ตอนนี้
Picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill. CJ.
CJ.
Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'ma find out who killed your moms.
อ่ะ
The streets is
ตัดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมไม่น่าเบื่อ น่าเบื่อ
Wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
แล้วผมต้องเป็นคนขี่เหรอ
Keep the value in it, keep it real.
ย้ำนะครับสำหรับใครอยากได้คลิปนี้นะครับ ย้ำย้ำใครอยากได้คลิปนี้อย่าลืมกด เอ้ยใครอยากได้แอปนี้นะครับ กดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ
Ballers.
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปโหลดกันเอานะครับ